สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่องของอุบัติเหตุจากสารเคมีนะคะ ในการที่เราทำปฏิบัติการทางเคมีหรือว่าทำการทดลองทางเคมีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่เราจะประสบอุบัติเหตุจากการใช้สารเคมีเนาะแล้วเราจะปฐมพยาบาลอย่างไรล่ะเมื่อเราสัมผัสกับสารเคมีนะคะ อันแรกเมื่อเราสัมผัสเมื่อร่างกายของเราสัมผัสสารเคมีนะคะ เราจะทำอย่างไร ถ้าเราต้องถอดเสื้อผ้าบริเวณที่เปื้อนสารเคมีออกนะคะ ถ้ามันหกรดตัวเราจำนวนมากนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน และก็เราจะต้องซับสารเคมีออกจากร่างกายให้มากที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้มันระคายเคืองผิวเราต่อไปนะคะ ต่อไปถ้าเป็นสารเคมีที่ละลายน้ำได้เช่นกรดหรือเบสนะคะ ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านปริมาณมากๆนะคะ ถ้าเป็นสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำให้ล้างด้วยน้ำสบู่นะคะ แต่ก็ถ้าหากเราทราบว่าสารเคมีที่สัมผัสเนี่ยคือสารไหนนะคะ ก็ให้เราดูตามเอกสารความปลอดภัยของสารเคมีก็คือ SDS นั่นเองนะคะ Safety Data Sheet นะคะ เราก็สามารถพิมพ์แล้วก็ search ใน Google นะคะ แล้วก็ดูถึงเรื่องของการปฐมพยาบาลได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราสัมผัสในปริมาณมากแล้วก็ความเข้มข้นที่สูงมากๆให้เราปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งแพทย์ก็คือล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็รีบนำส่งแพทย์นะคะ ทางที่ดีถ้าเราทราบว่ามันคือสารเคมีชนิดไหนนะคะ ก็ให้รีบ search หา SDS นะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำในนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อสารเคมีเข้าตานะคะ สารเคมีเข้าตาเราก็จะต้องไปล้างตานะคะ โดยการตะแคงให้ศีรษะด้าน ตะแคงศีรษะนะคะ แล้วก็ให้ตาด้านที่สัมผัสสารเคมีเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เปิดน้ำเบาๆนะคะ ให้น้ำนะคะไหลผ่านตาข้างที่ เอาใหม่ เปิดน้ำเบาๆไหลผ่านดั้ง แล้วก็ให้ไหลผ่านตาข้างที่โดนสารเคมีนะคะ อย่างน้อยนะคะ 10 นาทีนะคะ ลืมตาในน้ำอย่างน้อย 10 นาที แล้วก็จนแน่ใจนะคะว่าสารเนี่ยเช่าหมดแล้ว แล้วก็ระวังไม่ให้เข้าตาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็นำส่งแพทย์ทันที ตามันเป็นอะไรที่บอบบางนะคะ ต้องระวังมาก ต่อไปถ้าเราสูดดมแก๊สพิษนะคะ หากมีแก๊สพิษเกิดขึ้น รีบออกจากบริเวณนั้นนะคะ ไปบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ หากผู้ที่สูดดมแก๊สพิษ จนหมดสติ หากเกิดการหมดสตินะคะ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ต้องรีบเคลื่อนย้ายนะคะ โดยผู้ช่วยเหลือ ถ้าผู้ช่วยเหลือไปแบบไม่มีเครื่องป้องกันอาจจะหมดสติไปอีกคนนะคะ ดังนั้นผู้ช่วยเหลือจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันนะคะ หน้ากากป้องกันแก๊สพิษนะคะ ผ้าปิดปาก แล้วถึงจะไปช่วยเหลือผู้ที่หมดสตินะคะ ออกจากบริเวณนั้นนะคะ คนเราก็จะต้องทำไมคะ ปลดเสื้อผ้านะคะ เพื่อให้ผู้ประสบอุบัติเหตุหายใจได้สะดวกขึ้นนะคะ หากหมดสตินะคะ ให้จับนอนคว่ำแล้วก็ตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกัน โดนลิ้นกีดขวางทางเดินหายใจนะคะ ข้อ 4 นะคะ สังเกตการเต้นหัวใจและการหายใจนะคะ หากหัวใจหยุดเต้นนะคะ และหยุดหายใจ ควรนวดหัวใจนะคะ ควร CPR นะคะ แล้วก็ผายปอดนะคะ โดยที่ ผ่านการฝึกนะคะ แต่ไม่ควรใช้วิธีเป่าปากนะคะ แล้วนำส่งแพทย์ทันที นะคะ ต่อไปการปฐมพยาบาลเมื่อโดน ความร้อนนะคะ การปฐมพยาบาลเมื่อโดนความร้อนนะคะ ให้เราแช่ น้ำเย็นนะคะ หรือว่าปิดแผลด้วยผ้าชุบน้ำนะคะ จนหายปวดแสบปวดร้อน แล้วก็ทายาขี้ผึ้ง นะคะสำหรับไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ อย่าหาทานะคะ อะไรคะ ยาสีฟันนะคะ หากบาดแผลใหญ่นะคะนำส่งแพทย์ เนาะ ดอกจันไว้เลยนะคะ สารเคมีเข้าปากนะคะทำตามคำแนะนำตามเอกสารความปลอดภัยแล้วนำส่งแพทย์ทุกกรณี นะคะ ก็คือตาม SDS นะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้จัก SDS นะคะ ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา ให้เรานึกถึง SDS ก่อนนะคะ ชื่อสารตามด้วยคำว่า SDS ใน Google ได้เลยนะคะ เลือกเลยนะคะ เลือกอันแรกก็ได้นะคะ หรือเลือกของบริษัทที่เราซื้อสารเคมีมานะคะ ดูที่ฉลากได้เลยว่าเป็นของยี่ห้อไหนนะคะ ที่เราซื้อมา จากนั้นเราก็ทำไมคะ จากนั้นเราก็ปฏิบัติตามอันนั้นนะคะ แต่ถ้าสารเคมีเข้าปากนำส่งแพทย์ทุกกรณีนะคะ นี่เป็นสาเหตุนะคะทำไมเราจะไม่รับประทานอาหารขณะที่เรากำลังทำการทดลองนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราเอาสารเคมี มาเข้าปากเราแทนอาหารได้นะคะ ซึ่งมันอันตรายมากนะคะ จบกันไปนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ วิดีโอถัดไปนะคะ เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับการปฐมพยาบาลกันค่ะ